สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสร้างภาพเคลื่อนไหว Animation gif จากโปรแกรม Photoshop กันนะครับ เราก็ไปเริ่มที่คำว่าไฟล์และก็ New นะครับ ตรงนี้พี่จะเลือกสร้างที่ ห้าร้อย หน่วยตรงนี้เป็นพิกเซลนะครับ ห้าร้อยคูณห้าร้อย พิกเซลนะครับ แล้วก็ Resolution ก็ เจ็ดสิบสอง งานพวกนี้เป็น Color Mode นะครับ Color Mode จะเป็น อาร์ จี บี นะครับ เพราะว่าเป็นงานแสดงทางจอ ก็คลิกโอเคไปนะครับ จากนั้นพี่ก็จะเลือกภาพนะครับ เลือกภาพมาใส่นะครับ ก็มีภาพนี้ภาพนะครับ แล้วก็กดชิปค้างไว้แล้วก็ย่อภาพลงไปนิดนึงนะครับ นอกจากภาพนี้แล้วพี่ก็จะมีอีกภาพหนึ่งนะครับ เป็นภาพใบไม้นะครับ ภาพใบไม้นี้มันจะมี background อยู่ เราก็จะมาดูวิธีการทำ back เอาเอา background ออกง่ายๆนะครับ อันนี้เราจะมันเป็นแบบนี้อยู่ เราก็ไปคลิกขวาหนึ่งครั้งนะครับ Rasterize Layer นะครับ เลือกอันนี้ครับ จากนั้นเราก็มาเลือกที่เครื่องหมายยางลบเนี่ยนะครับ Magic Eraser Tool เนี่ยนะครับ แล้วก็มาคลิกพื้นที่ที่เราต้องการลบเนี่ยครับ คลิกไปครับ Magic จริงๆมันหายไปเลย โอเคนะครับ เมื่อได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ Ctrl T นะครับ แล้วก็ย่อใบไม้ให้มันเล็กนิดนึงนะครับ นั้นพี่ก็จะเลื่อนมันไปไว้ข้างบนครับ เมื่อเลื่อนไว้ข้างบนเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากตรงนี้เราก็เลือกไว้ตรงนี้นะครับ เราก็กด Ctrl แล้วก็กด Ctrl J นะครับ Ctrl J Ctrl J J แล้วก็ J นะครับ ห้าครั้งนะครับ เรา Copy Layer ใบไม้เนี่ยนะครับ ห้าครั้ง จากนั้นเราก็ไล่ปิดตามาครับ ไล่ปิด ให้เหลือแค่ layer ที่หนึ่งนะครับ layer ที่หนึ่งใบไม้อยู่นี้มันโอเคแล้ว พี่ก็เลือกปิดตามันไปครับ ต่อไปพี่ไปเปิดตา layer ที่สองนะครับ layer ที่สองพี่ต้องการให้มันลงมานิดนึงครับ เนี่ยครับ อ่า นั้นเราก็ปิดตามันนะครับ ไปเปิดตา layer ที่ต่อไปนะครับ layer นี้ ที่ต้องการที่จะกลับด้านมันนะครับ ก็ Ctrl T นะครับ แล้วก็กด Shift แล้วก็ดึงนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ปิดตา layer นี้แล้วก็ไปทำ layer ต่อไปเลยนะครับ layer ต่อไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้มันกระดกขึ้นมานิดนึงนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงนิดนึงแล้วก็ปิดตานะครับ จากนั้นเราก็ไปเปิดตา layer นี้ต่อนะครับ ตรงนี้พี่จะให้มันอยู่แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ไปที่ layer สุดท้ายนะครับ นะครับ เมื่อทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปที่คำว่า Windows นะครับ ไปเรียกคำว่า Timeline มานะครับ อันนี้เราก็มันอยู่อย่างนี้ไม่ไม่มีใบไม้นะครับ เราก็ไปเลือกเปิดตาใบไม้อันแรกนะครับ แล้วก็เอาเลือก select ตรงนี้นะครับ แล้วก็ enter ไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาสร้างอีก layer หนึ่งนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ เรียก frame นะครับ สร้างเฟรม duplicate selected frame อ่าเนี่ยนะครับ เราก็ปิดตาตรงนี้นะครับ มาเปิดเปิดตาตัวนี้แทนนะครับ หลังจากนั้นก็กด enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปเลือกเพิ่มเฟรมอีกหนึ่งเฟรมนะครับสำหรับเฟรมนี้ หลังจากนั้นเราก็ปิดตาตัวนี้นะครับ เรามาเปิดตาตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็ enter เลยนะครับ ทำอย่างนี้ซ้ำๆนะครับ ไปเลือกเพิ่มเฟรมหนึ่งเฟรมครับ ปิดตา มาเปิดตาตัวนี้ แล้วก็ enter นะครับ แล้วก็เพิ่มเฟรมอีกหนึ่งเฟรมนะครับ ก็ปิดตา เปิดตาตัวนี้ enter นะครับ จากนั้นก็เพิ่มเฟรมอีกหนึ่งเฟรมนะครับ ปิดตาตัวนี้ มาเปิดตาตัวนี้ แล้วก็กด enter ครับ ทีนี้หลังจากที่เราทำตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็มาเลือกเพิ่มเวลาได้นะครับ ถ้าให้เราเลือกอันนี้ก็หนึ่ง หนึ่งวิ สองวิ ห้าวิ หนึ่งนาที สองนาที ถ้าต้องการน้อยๆก็เอาหนึ่งวิ สองวิก็ได้ แต่พี่จะเลือกสองวินะครับ เลือกใส่สองวิให้กับทุกอันเลยนะครับ นี่ครับ สองวินะครับ ตรงนี้มันจะเลือกได้ว่าครั้งเดียว สามครั้ง หรือ forever พี่จะเลือก forever เนี่ยแหละครับ ดังนั้นเราก็มาดูกันนะครับ ดูผลของงานกันนะครับ คลิก play animation นะครับ เนี่ยครับ อ่า นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ อ๋อ ยังไม่จบนะครับ หยุดไว้ก่อนนะครับ stop เราก็ไปที่ไฟล์นะครับ ในการจะเอานำงานออกมาใช้นะครับ เราก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ save for web นะครับ ตรงนี้ต้องเป็นนามสกุล gif นะครับ gif นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า save เลยครับ ตรงนี้พี่จะใช้คำว่า test นะครับ แล้วก็กด save ไปนะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นเราก็มาดูผลของงานกันนะครับ เนี่ยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura ห้าห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ